ไลฟ์สดกู กูแชร์ ไผเขาก็เขา มันเรื่องของกู สีฟ้า ตัวจริงค่ะ
พี่น้อง
ถ้ากูพูดแบบนี้สันดานหมา การกระทำของมึงก็หมาค่ะ
พี่น้องครับ ตอนนี้เจ้าของเพจ ที่ชื่อว่าเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนแฟนเพจ กำลังไลฟ์สด แล้วก็กล่าวเว้าฮอดผม ระบุชื่อ ซึ่งใดๆ แล้วเราไม่ได้เกี่ยวเลย ก็คือเห็นไปคอมเมนต์ ผมส่งแชทไม่ได้คอมเมนต์ด้วย ผมส่งข้อความไปให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง
ปี 67
ปี 67 แล้วก็แพรวพราวทักมา ทักมาล่าสุด ผมก็เลยว่าให้กำลังใจเด้อเธอ ในฐานะเพื่อน เพื่อนพี่น้องทุกคนที่มีปัญหา ในฐานะหมู่พวกพี่น้องศิลปิน เราให้กำลังใจทุกคน ไม่ได้ไปเกี่ยวกับใครเลย กูไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก กูไม่รู้เรื่องส่วนตัวใคร แต่เราให้กำลังใจทุกคน แต่มาดามเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดนแฟนเพจนี่เป็นไผ แล้วก็เว้ากูเว้ามึง เว้าบอกว่าพ่อแม่บ่สั่งสอนผม เว้าว่าผม การกระทำผมเหี้ย แล้วไปเกี่ยวอะไรกับตรงไหนกับใคร ถามหน่อย พูดแบบนี้ก็ได้เหรอ พี่น้องฟัง
แม่มึงเอาขี้เถ้ายัดปากมึงติ ยามมึงเกิดน่ะ
ดูทุกคนดู ถามหน่อยว่าทุกคนจะคบคนแบบนี้อยู่หรือเปล่า มันต้องเป็นสังคมแบบไหนที่ต้องพูดแบบนี้ แล้วก็คิดแบบนี้กับคนอื่น ทั้งๆ ที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลย ไม่ใช่เรื่องของใครเลย เฮาแค่กำลังใจทุกคน เราไม่รู้ว่าเรื่องส่วนตัวใครเป็นแบบไหน เราไม่เกี่ยว
มึงเป็นผู้นำคนในจังใดบักบอย
เป็นได้ก็เจ้าอีกพุ้นละ
ไปอยู่ถึงต่างประเทศ ไปได้ยังไง ไปอยู่เมืองนอกไปได้จังได
อะไรคะพ่อตา
มีการบอกว่าพ่อแม่ไม่บอกไม่สอนผม มีการบอกว่าผมเป็นผู้นำคนได้จังได พูดแบบนี้ได้ไง แล้วตัวเองไปอยู่เมืองนอกอะ ไปได้ยังไง ถ้ามีความคิดแบบนี้ ถ้าจะใช้คำพูดแบบนี้กับใคร
คนอย่างมึงคบไม่ได้จ้ะ เออ กูก็ไม่ได้ให้ค่านะ กูก็สนับสนุนคนอย่างมึงคือกัน
เบิ่งทุกคน
กูไม่สนับสนุนคนอย่างมึงจ้า
เบิ่งทุกคน
กิ้งก่าอย่างมึงกูไม่สนับสนุนค่ะ
ปกติก็ไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้ว
ปกติไม่ได้เคยได้สนใจใครเลย บ่เคยได้หัวซาผู้ใดเลย แต่นี่สงสัยนางก็สิเห็นผม เห็นแพรวพราวไปโพสต์ว่าผมส่งข้อความไปให้กำลังใจแพรวพราว แล้วทีนี้ก็บ่รู้ว่าผู้ใดอยู่ฝั่งใดอีหยัง เฮาบ่รู้ว่าไผเป็นจังใด เราไม่รู้
เอาเป็นบ่สัน
เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
แล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
เออ
ไปสนับสนุนอีแพรวพราว กูก็พูดตามเนื้อข่าวไงคะ มึงก็ไปสนับสนุน
เอา จะไปพูดตามเนื้อข่าว คุณก็ต้องดูสิว่าเราอะไปโพสต์ให้เมื่อไหร่ เราไปโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ โพสต์ตามเนื้อ ถ้าคุณดูตามเนื้อข่าว คุณต้องไปดูว่าเราโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาส่งข้อความไปหาเขาตั้งแต่มื้อที่เขามีปัญหากันแต่แรกๆ คุณนะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะ มันบ่ได้เกี่ยวหยังกับเฮาเลย เราให้กำลังใจทั้งสองคน บิ๊กเราก็โทรไป
พูดไม่ให้เกียรติกันเลย
แพรวพราวเราก็โทรไป
หมู่เจ้า คนที่คบอีนี่นะถือว่าแบบเหี้ยสุดเด้อ สิบอกให้เลย
ก็เขาไปเขียนให้กำลังใจแพรวพราว กูไม่ได้
เอา เจ้ามาเบิ่งติว่ามันมื้อใดนั่นแม่ยาย เจ้าไปเบิ่งก่อน
เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
โอ้ย
กูให้กำลังใจทุกคน
ได้อันนี้
มึงไปอยู่เมืองนอก มึงพูดแบบนี้ได้ไง อีสัตว์ สันดานหมา
กูประชาชนคนหนึ่ง กูมี
มึงประชาชน มึงมีสิทธิ์แล้วมึงจะพูดอีเหี้ยได้ไง
ประเทศไทยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์แสดง
สิทธิ์พ่อสิทธิ์แม่มึงติเว้าแนวนี้
มันไม่ใช่